ตลาดช่วงนี้มันน่าเบื่อต่างคนต่างรอกันประเด็นคือเซ็ตเนี่ยลงมาอยู่ที่แนวรับของ
อ่าค่ะ
ของ เจ็ดสิบห้า วัน
ครับ
อี เอ็ม เอ moving เจ็ดสิบห้า
ครับ
วันหลายวันละ ในขณะที่ค่าเงินบาทดูขึ้น คือค่าเงินบาทนี่มีความสัมพันธ์กับโควิดด้วยนะ แต่มีโควิดมานี่ วิ่งจูดเลยไม่หยุดเลยนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือมันมันเริ่ม overbought มันเริ่ม divergence ละเอาละ
อืม
อันนี้ก็พร้อมจะลงละ
อืม
อืม
คราวนี้ประเด็นก็คือ เอ่อทางการปิด ร้านอาหารปิดแคมป์มาครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ
ใช่
เอ่อมันควรจะเริ่มลดลงได้หรือยัง ถ้าตัวเลขโควิดลดลง เงินบาทก็พร้อมจะแข็งค่าขึ้น
อืม ครับ
ถ้าแข็งค่าเมื่อไหร่ปุ๊บ เซ็ตก็พร้อมจะตีกลับ รอบนี้จะเล่นแต่ตัวเล็กๆ ยิ่งเล็กยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก็หาจังหวะซื้อนะครับ จังหวะย่อหรือยังไง เราไม่ได้รอบเล็ก รอบใหญ่พอสมควรแต่ละตัวนะครับ
อ่า ค่ะ
ครับสมมติว่าเราลงรายละเอียดเลยตอนนี้ฟังจากคุณสมพงษ์เหมือนว่า worst case คือหนึ่งห้าห้าศูนย์
ครับ
สมมุติถ้าเราเราลงรายละเอียดเลยว่า เฮ้ยตอนนี้มันประมาณหนึ่งห้าเจ็ดเก้า มันมีอาการยังไงอย่างพรุ่งนี้เปิดลงปุ๊บ
อืม
short ไปก่อนแล้วไปรับหนึ่งห้าศูนย์หรือว่า รอเล่นหนึ่งห้าห้าศูนย์เลยหรือหรือยังไงหรือเวลามันเด้งเด้งกลับเราตามเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนว่าตอนนี้มันอยู่เขาเขาเรียกว่าจุดสำคัญแล้ว
คือไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้อยู่ในแง่ของดัชนีเราไม่ได้อยู่ในแง่ short
ครับ
นะครับเราอยู่ในแง่ที่ว่าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เอาอยู่เราก็โอเค
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่อยู่เราก็ไปรอที่หนึ่งห้าห้าศูนย์มันไม่มี
อ่า
gap ให้เรา short อะ
อ่า
อืม
นะครับ อืมแต่ว่าในหุ้นรายตัวเนี่ย
อ๋อ
มัน มันมาจ่อ low งี้ไม่ชอบเลยอย่าง K-Bank เนี้ยมาจ่อ
อืม
อ่ะ
low จ่อ low เงี้ย ทำท่า
คือถ้าจออย่างเงี้ยไอ้ตลาดก่อนที่จะมีพวก block trade ก่อนที่จะมีไอ้ short ขาลงนะเป็นตลาดเมื่อก่อนนะป่านนี้ลงเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงอ่าถ้าฟอร์มเนี้ยนะถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหม
อืม อืม
ฟอร์มเนี้ยพรุ่งนี้ลง ครับ
ก็ ไอถึงบอกต้อง selective sell ด้วยไงครับ
อ่าอ่าครับ
เนี่ย
อืมค่ะ
อืม
ซึ่งในกลุ่ม selective buy selective sell ก็แยกยังไงดีคะเพราะว่าเมื่อกี้พี่สมพงศ์แนะนำ K-Bank น่าจะ select buy เอ้ย select sell ป่ะคะ
แต่ตอนนี้ก็ ตลาดไปเล่นกันตัวเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
ค่ะ
สนุกสนานเลยอย่างวันนี้ก็มองตัว เพียวเทคนิคนะครับ พื้นฐานไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไง
ครับ
แต่ดู เพียวเทคนิคก็จะเป็นเนี่ยตัวอย่างพวกนี้มี volume เข้า
อ่าใช่
COTTO
วันนี้ปิดปิดซะเกือบไฮเลยนะคะ
อย่างที่เราเคยคุยกันนะว่า
อืม
รอบนี้จะเล่นแต่ตัวเล็กๆ ยิ่งเล็กยิ่งขึ้น
ค่ะ
อ่า
อ่า นี่ก็เบรกเรียบร้อย นะครับ ก็หาจังหวะซื้อนะครับ จังหวะย่อหรือยังไง นะครับ เพราะว่าเรามอง target สามบาทยี่สิบเลย คอโต้
ครับ
โอ้ค่ะ
แปลแปลว่าตอนนี้คือเซ็ตอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับจุดต่ำนะครับคือการ
อันนี้ ค่ะ
short เนี่ยช้าไปละแต่ตัว
อืม
อืม
หุ้นให้ไปเลือกตัวเล็กๆก่อนเพราะตัวใหญ่ยังไม่นิ่งกำลังจะพูดอย่างนั้น
ค่ะ
เอ่อ ถ้ามันเออใช่ ตัวใหญ่ก็ปิดโตก็ยังไม่น่าซื้อ แต่ไม่น่าขาย
ครับ
แต่ประเด็นก็คือแบงค์เนี่ยเริ่มอาจจะต้องเริ่มน่าขายบ้าง ถ้ามันลง
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ เมื่อกี้ COTTO พี่สมพงษ์ให้ถ้าสามบาทเท่าไหร่นะคะถ้าขึ้นไปได้
สามบาทยี่สิบ
สามบาทยี่สิบแต่ว่าต้องย่อลงมาแล้วค่อยซื้อเนาะเพราะวันนี้ปิดปิดเกือบไฮเนี่ยพี่สมพงษ์
ให้ให้เป็นหุ้นเด่นเลยป่ะฮะวันนี้
อันนี้ให้เป็นหุ้นเด่นเลยครับให้เป็นหุ้นเด่นเลย
คอตโต้ อ่าครับ
อ๋อหุ้นเด่นเลยนะคะ
อ่า
อืม
อืมทางเทคนิคนะ
ตัวแรกเลือกคอตโต้นะครับทาง
ค่ะ
โอ้นะครับ
เทคนิค ครับ
สัญญาณมันดียังไงคะมีตัวกราฟอะไรพอจะส่งได้ไหมคะลองอธิบายได้ไหมคะสมพงษ์ค่ะ
อ่า มันก็คือมันเป็นรูป เป็น channel sideway แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอ่อ
ครับ
ค่ะ
สองบาทเจ็ดสิบสี่เนี่ยชนมา หลายครั้งมากมากกว่า
อืม
อืม
triple top อีก
ครับ
แล้วสุดท้ายก็เบรกพร้อมกับ volume support อันนี้ก็คือ
อืม
สายไล่นะครับ
อืม
สายไล่ก็คือ เอ่อซื้อแล้วขึ้นเลย
ครับ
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 ค่ะ
target คือสามบาทยี่สิบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ่ะตัวแรกคอตโต้ครับ
ค่ะต้องห้ามต้องห้ามห้ามหลุดเท่าไหร่ดีคะสมพงษ์คะ
ก็ไม่ควรหลุดสองบาทเจ็ดสิบแล้วแหละอืม
อ่าได้ค่ะ
ครับครับตัวที่
นะครับ
โอ้
สองฮะคุณสมพงษ์งั้นพูดรายตัวเลยวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ
เออก็จะเป็น อี พี จี
อ่าค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพื้นฐานนะครับเรียนให้ทราบว่าเราดูกราฟอย่างเดียว
ค่ะ
pure pure chart ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม อันนี้ก็เบรกเช่นเดียวกัน นะครับ
อีพีจี
แล้วก็ให้ target
ตัวที่สอง
สิบสามบาทสิบ สิบสามบาทยี่สิบประมาณนั้น
ครับ
นะครับ อี พี จี นะครับอืมเล่นได้หลายหุ้นพวกเนี้ยอืม
อย่าหลุดแนวรับเท่าไหร่ดีคะพี่สมพงษ์
เอ่อเมื่อคุณเบรก ก็คือสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ครับ
ห้าสิบอ่านี่ทางเทคนิคนะคะพี่สมพงษ์
จุดรับร้อนนะครับสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดบาทห้าสิบเออมีตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แถมตัวหนึ่ง จี พี เอส ซี ไม่รู้กินดีหมี อะไรมา <laughs> ทำท่า
อ๋อ
น่าจะ
อยาก
แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่
รถยนต์ อี วี หรือเปล่าคะเพราะเห็นอีเอก็ขึ้น
ไม่ไม่แบตแบตเตอรี่วันนี้
เอาแบตเตอรี่
อยากขึ้น
วันนี้วันนี้วันนี้ตระกูลแบตเตอรี่เขาเล่นกันมี
นะ
จี พีเอส
ใช่
ซี มีบางจากแล้วก็มีเอ่อ
ค่ะ
อืม
เอ่อโรจนะอืม
อืม
อืม
ครับ
นี่ก็เนี่ยถ้าเบรก เบรก เจ็ดสิบเจ็ดห้าสิบ นะครับซึ่งเป็น triple top มาชนสามครั้งแล้วไม่ผ่านแต่ว่าครั้งที่สี่ผ่านเนี่ย
ค่ะ
ก็แสดงว่าโอเคแล้ว
อืม
ก็มอง target อยู่ประมาณแปดสิบแปดบาท
ครับ
อืมค่ะแปดสิบแปด
นี่ตัวใหญ่นะ
ค่ะ
อืม
สามตัวนี้เก็งกำไรตามเทคนิคที่พี่สมพงษ์ให้ไว้ได้เลยใช่ไหมคะถ้าแบบนี้
ใช่แล้วไม่ได้รอบเล็กรอบใหญ่พอสมควรแต่ละตัวนะครับ
อ้าว ค่ะ